สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับอาจารย์คิโหรธรรมหรือที่ใครๆชอบเรียกกันว่าหมอคิปังปังนะ และเราก็ก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจกดถูกใจกดติดตามสนับสนุนซึ่งกันและกันมาเรื่อยๆนะครับผมและในคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเรามาดูกันว่าเราจะวางแผนชีวิตกันอย่างไรให้พบเจอแต่เรื่องเฮงๆปังๆนะครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ หากท่านทราบแล้วนะครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็สามารถพิจารณาได้ที่วันเกิดนะครับหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับผมต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมครับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวไปอยู่ที่ภพเรือนปุตตะก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆจนก่อเกิดความรู้สึกและทัศนคติใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับในบางมุมครับตัวท่านเนี่ยอาจจะมีความลังเลนะเพราะมันมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจนะครับที่มันมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกทั้งกับตัวเองแล้วก็คนที่อยู่ในชีวิตของท่านนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกกังวลกับการตัดสินใจในครั้งนี้อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนี่เป็นผลมาจากดาวพระเกตุครับที่ไปสถิตทับลัคนาของท่านอยู่นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพระเกตเองเนี่ยก็ทำมุมเล็งกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค และก็ยังมีดาวมฤตยูมาอยู่ร่วมกับดาวราหูอีกด้วย ซึ่งในมุมนี้ครับจะส่งผลทำให้ตัวท่านได้รับข่าวสารได้รับข่าวดี ได้พบเจอเรื่องราวและกิจกรรมแปลกๆใหม่ๆ จากคู่รักคู่ครอง จากผู้คนที่ท่านไปติดต่อประสานงานณช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์ที่กำลังจะวนเข้ามากันหลากหลายเรื่องราวณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งในเรื่องราวของความรักครับ จะเป็นเรื่องราวที่มีความโดดเด่น และมีความชัดเจนมากที่สุดนะ เพราะจะมีสิ่งใหม่ๆ หรือการรอคอยสิ่งใด หรือการจัดสรรหากิจกรรมใดๆ ร่วมกับคู่รักคู่ครองเนี่ยมาให้ท่านประหลาดใจในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นได้ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันต่อนะครับ ในหัวข้อเรื่องของความรักนะ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้แซ่บเวอร์นะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ เป็นไปได้ว่าผู้คนที่จะมาติดต่อสื่อสารในชั่วโมงนี้ครับกำลังจะมอบโอกาสดีๆ งานดีๆ เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ดีๆ ให้กับตัวท่านเอาไปบริหารจัดการนะครับ แต่ตัวท่านอาจจะเกิดความลังเลนะในการรับเข้าของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ถือโอกาสพิเศษเหล่านั้นอยู่บ้างนะ เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ มันทำให้ท่านมีความรู้สึกระแวงในการรับโอกาสดีๆ หรือสิ่งดีๆนะจากคนอื่นนะครับ ที่มักมีเงื่อนไขตามมาอยู่เสมอ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะที่ท่านต้องกังวลใจในการตัดสินใจรับโอกาสพิเศษต่างๆณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ ยาวไปถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว ก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนอริ ได้ตำแหน่งเป็นอุดนะครับหรือตำแหน่งแห่งความสมบูรณ์นั่นเองนะ ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและอริ ที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี และในขณะเดียวกันครับ ดาวศุกร์ก็ทำมุมโยกกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนปัตตนิอีกด้วย และดาวอังคารก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคอีกด้วยนะครับ หลังวันที่ 18 ไปนั้นนะ เสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวท่าน โดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ทางเพศนั้น ถือว่าแรงเกินพิกัดเลยนะ ทำให้ใครหลายๆคนครับ ต่างให้ความสนใจในตัวท่านนะ ทั้งคนที่อยู่รายล้อมรอบตัว และเพื่อนๆที่อยู่บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ บางทีถึงขั้นจะต้องมีเรื่องราวถกเถียงกันทะเลาะวิวาทกันนะ แย่งชิงตัวท่านณเวลานี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่แพ้กันครับ ความฮอตของเสน่ห์ทางเพศของท่านเนี่ย อาจทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยจะต้องออกมาตบตีแย่งชิงตัวท่านณเวลานี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปโฟกัสกันที่เรื่องความรักนะครับ มันเป็นเรื่องที่แซ่บเวอร์ของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดในเรื่องของหน้าที่การงานกันนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานประจำครับภาพรวมนั้นน่ะก็ถือว่ามีความทรงตัวเป็นอย่างดีนะหากเราจะเจาะลึกรายละเอียดนั้นครับก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านกำลังจะสร้างโอกาสความสำเร็จต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะและก็ความสำเร็จนั้นครับมันย่อมส่งผลดีให้กับตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรด้วยไปอยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวเสาร์ที่ภพเรือนพันธุซึ่งดาวทั้ง3ดวงนี้ครับก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านจะต้องวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะการรวบรวมพอร์ตผลงานการนำเสนอตนเองให้กับผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านเพื่อพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับฐานเงินเดือนให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ รวมไปถึงณชั่วโมงนี้ครับตัวท่านก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละนะหรือเป็นการฝากตำแหน่งนะจากผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายการงานของท่านก็เป็นได้นะครับแต่จะเป็นลักษณะแบบลับๆนะครับอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของกระบวนการอย่างเช่นการสอบแข่งขันอะไรต่างๆเนาะ ในจุดนี้เนี่ยมันจะได้เพียงเพราะว่านะ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายการงานของท่านครับเกิดหลงรักหลงชอบในตัวท่านนะชอบในความสามารถและเสน่หาในตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับจึงแอบผลักดันส่งเสริมให้กับตัวท่านแบบลับๆในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะหรือจะเป็นการเพิ่มอัตราเงินเดือนให้ดีขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการวิ่งเต้นในเรื่องราวของการทำเอกสารสิทธิผลประโยชน์และสวัสดิการต่างๆที่จะต้องปรับให้ตัวท่านได้รับผลประโยชน์ที่สูงขึ้นนะจึงทำให้ท่านหมดเวลาไปกับเรื่องของการจัดสรรเอกสารพวกนี้เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับผู้ที่ทำการค้านะครับแล้วก็ผู้ที่ประกอบธุรกิจนะที่ภพเรือนปัตตานีครับซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยจะหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาและผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับผมในจุดนี้ครับมีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ๆที่จะโคจรเข้ามาสู่ธุรกิจของท่านและก็พูดถึงบริวารได้อีกด้วยและดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคครับดังนั้นในเรื่องของธุรกิจนั้นจะมีสิ่งใหม่ๆวนเวียนเข้ามาในเรื่องของการทำการซื้อขายหรือมีการสร้างระบบใหม่ๆนะครับในการทำธุรกิจของท่านอยู่เป็นประจำนะและนอกจากนั้นครับบริวารของท่านก็ยังสามารถเป็นฐานกำลังที่ชัดเจนคอยช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจของท่านเรียกได้ว่าจ้าง100ทำให้กัน1ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ผลจากดาวราหูครับที่อยู่กับดาวมฤตยูนะที่ภพเรือนปัตตนิซึ่งในหัวข้อนี้คำว่าปัตตนิหมายถึงเรื่องของการทำการค้านะและดาวทั้งสองดวงครับก็ยังทำมุมเล็งกับดาวพระเกตุอีกด้วย จะส่งผลทำให้ท่านครับมีการปรับเปลี่ยนสินค้าในรูปแบบใหม่ๆนะครับให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นหรือมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการในระบบการค้าขายเนี่ยที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนตลาดออนไลน์ต่างๆจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะครับหรือจะเป็นลักษณะมีสินค้าหรือบริการที่จะต้องมีความเกี่ยวพันเกี่ยวดองนะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อศาสนาเรื่องราวของจิตวิญญาณต่างๆก็เป็นได้นะอย่างเช่นครับจากเดิมเคยขายขนมไทยอยู่ที่ตามตลาดทั่วๆไปเนาะจนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับท่านอาจจะต้องส่งขนมเนี่ยไปขายยังงานมงคลนะหรือเข้าไปในพิธีบวงสรวงต่างๆก็เป็นได้เช่นกันและก็จะส่งผลทำให้เกิดผลประโยชน์ทางด้านเม็ดเงินผลกำไรที่สูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากเรื่องของสินค้าหรือบริการแล้วครับยังเป็นเรื่องราวของกลุ่มลูกค้ากลุ่มคู่ค้าคู่สัญญาและหุ้นส่วนของท่านอีกด้วยนะโดยธุรกิจของท่านนั้นครับมีโอกาสที่จะได้พบปะกลุ่มลูกค้าหน้าเดิมๆนะหุ้นส่วนที่ห่างหายกันออกไปหรือผู้ที่เคยติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจต่างๆได้ย้อนกลับมาทำการซื้อขายมาร่วมทำธุรกิจกับท่านณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับแต่ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีความลังเลมีความสับสนมีความกังวลกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้อยู่ประมาณหนึ่งนะเนื่องด้วยจากอดีตที่ผ่านมาครับการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมันอาจจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่นะหรือมีเรื่องค้างคาใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ในคราวนี้ครับมันก็จะมีโอกาสได้ย้อนกลับมาทำธุรกิจร่วมกันอีกครั้งนะเพียงแต่ตัวท่านครับต้องเพิ่มเติมความรอบคอบในการเจรจาพูดคุยนะอย่าทำสัญญาอย่าทำธุรกิจแบบปากเปล่าเป็นอันขาดนะควรจะต้องมีเอกสารกำกับที่ชัดเจนและก็เพิ่มความรอบคอบในการทำธุรกิจของท่านกับบุคคลหน้าเดิมๆนะครับก็จะสามารถทำให้ท่านกอบโกยโอกาสและผลประโยชน์เม็ดเงินผลกำไรต่างๆทางด้านธุรกิจที่ท่านทำอยู่ร่วมกับบุคคลเหล่านั้นได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับและผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวและก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยคำว่ามรณะตรงนี้หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะที่หมายถึงงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับและก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชด้วยนั่นหมายความว่า ความพยายามนะในการหางานใดๆนะการวิ่งเต้นสมัครงานใดๆในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จได้งานตามอย่างที่คาดหวังไว้เป็นอย่างดีนะครับ หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่ภพเรือนปุตตะเป็นไปได้ว่าการสมัครงานนั้นจะมีความสำเร็จไปอีกในระดับหนึ่งนะเพียงแต่ตัวท่านอาจจะต้องเข้าไปสัมภาษณ์ไปเจรจาต่อรองเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานรวมไปถึงค่าตอบแทนผลประโยชน์ต่างๆนะครับ หากท่านสามารถรับเงื่อนไขได้เป็นอย่างดีตัวท่านก็สามารถพร้อมที่จะเริ่มงานได้โดยทันทีเช่นกันนะครับ ดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเช่นกันนะก็ไปอยู่ที่ภพเรือนปัตตนินะย่อมส่งผลทำให้คนที่อยู่เคียงข้างนะครับอย่างเช่นคู่รักคู่ครองหรือผู้ที่ท่านทำการพูดคุยมากมายเป็นพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์นะครับกำลังจะมอบโอกาสดีๆนะหรือการแนะนำงานดีๆให้กับตัวท่านอยู่ก็เป็นได้นะครับแต่งานกลุ่มนี้อาจจะมีความแปลกแหวกแนวสักนิดนึงนะจะเป็นงานที่ท่านไม่เคยสัมผัสไม่เคยลองมาก่อนนะครับแต่หากท่านสนใจนะก็สามารถที่จะมีรายได้นะที่มากกว่าสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้ซะอีกนะยิ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับดาวพระเกตุทำมุมเล็งกับดาว มฤตยูแล้วก็ดาวราหูเนี่ยการงานที่จะได้จากการแนะนำจากคนรักจากคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ดูแปลกๆใหม่ๆงานที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีงานที่ต้องพูดถึงเรื่องของความเชื่อและศรัทธานะทางด้านศาสนาและจิตวิญญาณนะครับมักจะส่งผลทำให้ท่านมีความกังวลที่จะรับงานแต่ท้ายที่สุดแล้วหากยอมรับเงื่อนไขต่างๆได้ก็จะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองจากงานในรูปแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับผมดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็ไปอยู่ที่ภพเรือนมรณะและได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคครับและในขณะเดียวกันครับดาวอังคารก็ยังทำมุมโยกกับดาวพฤหัสตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเรื่องนี้ครับพูดง่ายๆตรงๆนะตัวท่านมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถได้รับเงินอีกก้อนหนึ่งจากมุมอื่นๆเข้ามาชดเชยเพื่อให้ท่านดำรงชีวิตณช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของรายจ่ายส่วนใหญ่ครับมันจะหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลนะที่มีเรื่องหรือบางทีก็จะเป็นเรื่องราวของเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยที่มันเสียหายสูญหายต้องซื้อต้องซ่อมก็เป็นได้เช่นกันซึ่งก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายในจุดนี้ที่สูงอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวท่านเองเนี่ยกลับแสวงหารายได้หรือได้รับการส่งเสริมทางด้านรายได้จากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับยิ่งหากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดมีกิจกรรมมีกิจการมีธุรกิจบนโลกออนไลน์บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็จะเป็นที่มาของการแสวงหาทรัพย์ได้อย่างมหาศาลนะครับการทำงานหรือทำธุรกิจที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่นะหรือติดต่อกับผู้ที่อยู่แดนไกลในจุดนี้ยิ่งจะเป็นเครื่องมือในการดึงดูดทรัพย์ให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านมีความพร้อมที่จะเจาะลึกรายละเอียดในงานส่วนนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับหากตัวท่านไม่สนใจเลยไม่ทำเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้เงินเลยเช่นกันนะครับ หลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนประจำตัวก็โคจรมาอยู่ที่ภพเรือนอรินะไปอยู่คู่กับดาวพฤหัสและก็ยังทำมุมโยกกับดาวอังคารนะครับและที่แซบเวอร์เนี่ยก็คือดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดหรือมหาอุดนั่นเองนะครับ หากช่วงก่อนหน้านี้ครับตัวท่านเนี่ยได้ใช้เงินนะในการจัดการแก้ไขปัญหาในรูปแบบใดก็ตามนะครับโดยเฉพาะการหมดเงินไปกับเรื่องของสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวและสังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับ ได้การช่วยเหลือย้อนกลับมาจากกลุ่มสังคมเหล่านั้นตีกลับมาในรูปแบบของทรัพย์สินหรือการช่วยเหลือในรูปแบบของกำลังนะครับในการแสวงหาทรัพย์ทำให้ชั่วโมงนี้ครับเป็นชั่วโมงโกยทรัพย์ที่ดีเข้าสู่ตัวท่านได้อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถโกยทรัพย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้เป็นอย่างดีก็คือเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเพราะทุกคนที่จะช่วยเหลือสนับสนุนตัวท่านนะในเรื่องของการเงินเหล่านั้นเนี่ยต่างก็หลงรักในคุณงามความดีของท่านนะครับรวมไปถึงหลงรักในรูปร่างหน้าตาของท่านนะและพวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนการเงินนะหรือจากกิจกรรมของท่านที่ทำอยู่ได้เป็นอย่างมากนะครับ มาดูเรื่องราวของโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรมาตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนะครับยาวไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ณช่วงเวลานี้ครับดาวอาทิตย์ก็จะมาอยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะและหลังวันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภาราวินาศก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และก็ดาวเสาร์ที่ภพเรือนพันธุแห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งดาวทั้ง3ดวงนี้ครับก็จะออกฤทธิ์ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่ตัวท่านสามารถแสวงหาได้จากครัวเรือนจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจากยวดยานพาหนะที่อยู่ในบ้านเรือนของท่านก็เป็นได้นะครับเช่นเอาอายุของสมาชิกในครัวเรือนนะหรือเอาตัวเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านนำตัวเลขเหล่านี้ครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคระดับกลางๆติดไม้ติดมือกลับมาในเดือนนี้ก็เป็นได้เช่นกันหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านได้ตำแหน่งเป็นประนะทำให้เรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมันดูจะติดติดขัดขัดไปสักนิดนึงนะครับแต่ดาวอาทิตย์ครับก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชที่ภพเรือนปุตตะนะถึงแม้ว่าโชคก้อนใหญ่ครับอาจจะดูติดติดขัดขัดกับชีวิตของท่านแต่โชคก้อนเล็กก้อนน้อยมันก็จะเข้ามาแบบฟุกๆนะครับก็ยังมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะ ตัวเลือกหลักๆของท่านครับมันอาจจะไม่สำลิดผลมันอาจจะไม่ได้ไม่โดนนะแต่บางอย่างที่ไม่ตั้งใจซื้ออะไรแบบนี้กลับได้โชคลาภในจุดนั้นก็เป็นได้นะครับและโชคลาภแบบฟุกๆมุมเล็กๆน้อยๆแบบนี้มักจะได้มาจากเด็กๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนะก็ลองสังเกตน้องๆหนูๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนะครับว่าเขาฝันเห็นอะไรเขาพูดถึงตัวเลขอะไรก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้โชคลาภฟุกๆในจุดนี้เช่นกันนะครับ ในเดือนนี้ครับอยากจะแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะได้ทำบุญในรูปแบบของดาวศุกร์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสน่ห์แล้วก็ทรัพย์ปัจจัยนะโดยการนำปัจจัยนะทรัพย์ปัจจัยเนี่ยไปถวายพระไปถวายวัดตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับและถวายของหอมนะผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนลงไปในสังฆทานด้วยนะ ถวายพระภิกษุสงฆ์อยู่เป็นประจำนะครับรวมถึงตั้งตนให้อยู่ในศีลในทานและสมาธิให้ได้ทั้ง3องค์ประกอบเป็นประจำนะเพราะสิ่งเหล่านี้ครับทั้ง3องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการยกระดับมาตรฐานจิตใจของท่านให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นให้แจ่มใสขึ้นนะและเมื่อจิตใจของท่านดีขึ้นแจ่มใสขึ้นมีความสุขมันก็จะเข้าสู่กฎแรงดึงดูดครับมันก็จะดึงดูดโอกาสดีๆคนดีๆโชคลาภดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียว มาดูเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับผม สำหรับคนโสดครับก็จะเป็นประเด็นที่แซ่บเวอร์นะรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของความรักซึ่งในจุดนี้ครับเราขอแบ่งเป็น2หัวข้อนะหัวข้อแรกครับก็จะพูดถึงคู่รักที่มีความกระท่อนกระแท่นและหัวข้อที่2ก็จะพูดถึงคู่รักที่ยังหวานชื่นรื่นรมอยู่นะครับในช่วงเวลาอันยาวนานครับที่ดาวราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่หมายถึงเรื่องราวใหม่ๆที่วนเข้ามาในชีวิตและก็ยังสามารถพูดถึงเรื่องของบุตรหลานได้อีกด้วยดาวราหูมาอยู่ที่ภพเรือนความรักครับและได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะ ในจุดนี้ครับมันจะมีเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหากิจกรรมใหม่ๆการวางตัวแบบใหม่หรือไปยังสถานที่ใหม่ๆที่ดูจะแปลกหูแปลกตาสำหรับตัวท่านอยู่ประมาณนึงแต่กิจกรรมเหล่านั้นครับตัวท่านก็มีโอกาสได้ร่วมทำกับคู่รักคู่ครองของท่านนั่นเองในบางมุมครับมันก็ดูเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะแต่ในบางมุมมันก็ดูเป็นเรื่องที่วุ่นวายเสียเหลือเกินเป็นเรื่องที่มีความสับสนนะครับขัดแย้งอยู่ภายในใจของท่านอยู่ประมาณนึงจนบางทีท่านต้องถามตัวเองแล้วว่านี่หรือที่เขาเรียกว่ารักทำไมมันดูวุ่นวายจังอะไรแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2566 ครับดาวพระเกตได้ไปสถิตทับลัคนานะไปเล็งกับดาวราหูและดาวมฤตยูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนความรักในกรณีนี้ครับมันจะส่งผลทำให้เกิดความกังวลความลังเลและเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นการยกใหญ่เลยทีเดียวซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่หลายกรณีครับที่เข้ามาณจุดนี้นะกรณีที่1ครับจากความรู้สึกเดิมๆนะที่เปลี่ยนไปทำให้ตัวท่านครับจะต้องพบเจอกับเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างนะวนเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาจนในบางมุมครับตัวท่านก็รับไม่ทันนะมีความกังวลมีความอึดอัดใจอยู่ไม่ใช่น้อยแต่ถามว่ารักไหมก็คงตอบว่ารักนะครับแต่รักครั้งนี้มันมาด้วยความอึดอัดมันก็ชักจะยังไงยังไงอยู่นะครับผม ในกรณีที่2ครับเป็นไปได้ว่าการที่ดาวราหูไปเล็งกับดาวพระเกตครับจะส่งผลทำให้ท่านได้มีโอกาสได้พบเจอความรักเก่าๆที่ห่างหายออกไปวนเวียนเข้ามาพบปะพูดคุยในจุดนี้นะอาจจะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีหัวใจพองโตอีกมุมนึงก็รู้สึกผิดแต่ก็ไม่อยากปล่อยไว้ให้คาราคาซังหากได้ตัดสินใจอะไรลงไปก็ดูจะเป็นเรื่องที่ลำบากใจเสียเหลือเกินนะครับ ในกรณีที่3ครับในช่วงนี้เนี่ยผลจากดาวดวงอื่นๆนะก็จะส่งผลทำให้เสน่ห์เมตตามหานิยมโดยเฉพาะเสน่ห์ทางเพศของท่านครับมีความฮอตและรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับในจุดนี้ครับสามารถดึงดูดใครต่อใครจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวและสังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับโดยเฉพาะแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆนะครับกลุ่มบุคคลเหล่านั้นครับจะหันมาสนใจในตัวท่านเป็นอย่างดีนะแล้วมันก็จะดันมีใครสักคนนึงแหละที่มีความตอบโจทย์มีความตรงใจในเสน่หาทางเพศของท่านเสียเหลือเกินนะ รวมไปถึงดาวอังคารครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ยังจะเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วยไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะที่หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการสูญเสียดังนั้นความรักของชาวลัคนาราศีตุลครับจึงไม่มีความมั่นคงเอาซะเลยนะแต่หากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้เนี่ยตัวท่านก็จะได้พบกับใครสักคนหนึ่งนะในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์นะไม่ว่าจะเป็นรักครั้งเก่าหรือจะเป็นบุคคลหน้าใหม่นะครับที่พร้อมเข้ามาดูแลปลอบใจนะเป็นเพื่อนใจและสามารถนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ครองที่สามารถพากันไปโกยทรัพย์ในระดับคู่รักเศรษฐีได้เลยนะเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเอง ในหัวข้อที่2นะครับในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของคนที่มี ความรักที่ยังสดชื่นนะที่ยังหวานแหววอยู่นะครับเป็นไปได้ว่านะเรื่องปวดหัวต่างๆครับอาจจะกลายเป็นเรื่องของบุตรและบริวารนะที่อยู่ในครัวเรือนของท่านมากกว่าเรื่องของชีวิตความรักของท่านณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับในกรณีที่1ครับผู้ที่เตรียมตัวมีบุตรนะหรือเตรียมพร้อมกับการต้อนรับสมาชิกใหม่ในจุดนี้ค่อนข้างจะต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่ประมาณหนึ่งนะเพราะการมาการเกิดของบุตรธิดาเนี่ยจะมีความยากลำบากในการเลี้ยงดูนะครับโดยเฉพาะปัญหาทางด้านสุขภาพนะแต่เพียงตัวท่านครับนะดูแลการตั้งครรภ์และปรึกษาหมอไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำก็สามารถทำให้การกำเนิดบุตรเป็นเรื่องเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะและบุตรหลานที่เกิดมาครับก็จะนำโชคนำลาภมาให้ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ในกรณีที่2ครับผู้ที่มีบุตรหลานโตแล้วนะก็อาจจะต้องมีเรื่องวุ่นวายที่ต้องคอยดูแลให้คำปรึกษาพูดคุยให้มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเป็นพิเศษนะครับบางกรณีครับนะจำเป็นจะต้องอยู่ห่างจากลูกหลานนะเช่นบุตรหลานของท่านไปเรียนหนังสือต่อยังต่างที่แดนไกลนะจึงเกิดความห่างเหินนะการดูแลไม่ทั่วถึงก็เป็นได้แต่เพียงท่านใส่ใจนะครับพยายามติดต่อสื่อสารโดยพึ่งพาเทคโนโลยีอันทันสมัยจากแอปพลิเคชันการสื่อสารต่างๆก็สามารถดูแลพวกเขาอบรมสั่งสอนมอบจริยธรรมธรรมะดีๆให้กับเขาให้เขาเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในกรณีที่3ครับเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรักนะกำลังจะเปลี่ยนแปลงสถานะที่อยู่รายล้อมรอบตัวนะครับอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะการซื้อบ้านใหม่หรือการซื้อรถใหม่นะครับเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตคู่ของท่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้เช่นกัน มาดูเรื่องราวของคนโสดนะครับผมผลจากดาวราหูดาวมฤตยูนะที่เป็นเล็งกับดาวพระเกตนั้น ร่วมกับผลของดาวดวงอื่นๆนะที่จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ทางเพศที่ค่อนข้างที่จะแบบฮอตและก็รุนแรงมากเป็นพิเศษนะครับจะส่งผลทำให้มีคนหลงไหลหมายปองในเสน่ห์ทางเพศของท่านเป็นอย่างมากนะแต่ในจุดนี้ครับท่านต้องพิจารณาให้ดีนะครับบางคนก็หวังเพียงแค่เรื่องของกามารมณ์นะไม่ได้มีความจริงใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับหรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะหากท่านได้พบปะคนรักเก่าคนรักที่ท่านเคยแอบรักวนกลับเข้ามาในชีวิตในกรณีนี้เป็นไปได้ว่านอกจากเสน่ห์ทางเพศที่มีให้กันแล้วเนี่ยมันก็ยังจะสามารถพากันไปเป็นคู่รักคู่ครองที่ดีต่อกันในอนาคตได้อีกด้วย และในกรณีพิเศษครับเป็นไปได้ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยพ่อม่ายแม่ม่ายนะจะให้ความสนใจในตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับหากบุคคลท่านนี้นะมีความโดนใจในตัวท่านก็ต้องศึกษารายละเอียดให้รอบคอบนะหากเขายังไม่สามารถเคลียร์กับครอบครัวเก่าได้อันนี้ต้องห้ามอย่าฝืนนะครับเขาอาจจะมาบอกว่าเฮ้ยยังไม่สามารถเลิกได้นะติดปัญหานั่นนู่นนี่แต่ก็ยังรักเธออยู่เสมอนะเอาไว้จะแอบมาหาเธอนั่นนู่นเนี่ยรักเธอมากที่สุดรอหน่อยนะอะไรแบบนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้อย่างแน่นอนนะท่านจะกลายเป็นคนที่ถูกเก็บซ่อนไว้นะครับเป็นคนที่ถูกเก็บเงียบๆนะทำให้ความสุขเรื่องของความรักเนี่ยมันอับเฉานะแล้วก็จะทำให้ชีวิตในมุมอื่นๆเนี่ยอับเฉาตามลงไปด้วยติดขัดเงินทองบ้างล่ะหมดโอกาสด้านโชคลาภก้อนโตล่ะเพราะนี่ถือเป็นการผิดศีลข้อที่3นะครับ แต่หากพิจารณาแล้วนะศึกษามาดีแล้วว่าตัวเขาสามารถเคลียร์กับครอบครัวเดิมๆเขาได้เนี่ยท่านก็สามารถรักกับคนนี้นะครองคู่กันไปได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วบุคคลท่านนี้ครับจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆพากันไปเป็นคู่รักเศรษฐีได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว ดังนั้นในเรื่องของการสละโสดนั้นครับจะมีเรื่องของเสน่หากามารมณ์เป็นตัวตั้งนะแต่ต้องบอกว่าของแบบนี้ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแบบถาวรหากพิจารณาในมุมอื่นๆแล้วเนี่ยมีความสมเหตุสมผลในการที่จะอยู่เคียงคู่กันนะการสละท่านก็สามารถสละโสดได้เลยนะครับแต่หากพิจารณาแล้วมันก็ยังอยู่วนเวียนอยู่แค่เรื่องกามารมณ์เนี่ยบอกได้เลยนะยังไงมันก็ไม่มีความมั่นคงกับคนที่เข้ามาในช่วงชีวิตณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ โอเคครับผมก็จบลงแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะกับการเช็คชะตาลัคนาราศีของท่านนะครับหากสิ่งใดฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจก็รีบลุยไปโกยทรัพย์จากอิทธิบาท4ความเพียร4ประการที่มีอยู่ในตัวท่านนะครับแต่หากสิ่งใดฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ฟังด้วยสติพิจารณาให้ดีแก้ไขปัญหาให้ได้เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีให้ได้นะครับผมและก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดนะโดยมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็ขอรำลึกถึงบุญกุศลปิติสุขทางธรรมที่ได้สะสมมาขออวยพรให้กับท่านผู้ชมครับจงมีดวงตาเห็นธรรมมีปัญญาในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองมีพลังจากทัศนคติที่ดีเอาไว้ดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองและขอให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเอาไว้เรียกทรัพย์เอาไว้ดึงดูดคนดีๆมีศีลธรรมเพื่อนำพาไปสู่ชีวิตที่มีแต่ความสุขสบายและขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยเถิด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ